ผมมีของขวัญพิเศษที่จะเซอร์ไพรส์ให้กับลูกทั้งสองคนในวันนี้ อ่ะ เอาเข้ามาได้เลย เพื่อแสดงให้เห็นว่า เรามีความเต็มใจแค่ไหน ที่จะรับลูกสะใภ้ของเราในวันนี้ ทีกับไมค์ จะจดทะเบียนสมรสตรงนี้ ต่อหน้าแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่โต๊ะจดทะเบียนสมรสได้เลยครับ
ที่เราคุยกันไว้ ไม่เกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสนี่คะ
นี่มันเรื่องใหญ่นะคะคุณ ทำไมไม่ปรึกษากันก่อน
มันจะดีไหมครับ ว่า เรายินดีแค่ไหน ลูกสะใภ้ของผมคนนี้ จะมาเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน หรือหนูไม้ รังเกียจ ที่จะเป็นคนในครอบครัววัชระศิริกุล ที่ พาเจ้าสาวลงไปสิ เชิญปรบมือครับ